สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมวันนี้อยู่กับรายการอนามัยเช็คอิน
อนามัยเช็คอิน
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน
ณอุบลนะครับผม
ณอุบลค่ะอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี เรามาเยี่ยมเสริมพลังนะคะ ในการที่จะดูว่าร้านได้มีการปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting นะคะสำหรับร้านอาหารคาเฟ่ที่เปิดใหม่ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าในร้านนี้มีบริการอะไรกันบ้างค่ะ ติดตามมาเลยค่ะ
เย้ วันนี้รายการอนามัยเช็คอินได้ติดตามทีมงานกลุ่มอนามัยสิ่งแวดล้อมและกลุ่มสื่อสารประชาสัมพันธ์ศูนย์อนามัยที่สิบอุบลราชธานีครับพี่อิ๋ม
ค่ะเราก็มาพร้อมด้วยเครือข่ายนะคะ กลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวนามัย จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานสาธารณสุขอำเภอพิบูลมังสาหาร และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสร้างแก้วค่ะ
ครับผม
วันนี้เราลงพื้นที่กันที่ร้านคาเฟ่เปิดใหม่ที่ร้านณอุบลค่ะ ตำบลโพไซอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะน้องรุ้ง
ครับพี่อิ๋มซึ่งในการลงพื้นที่นะครับเป็นการเยี่ยมเสริมพลังนะครับผมให้คำแนะนำด้านสุขาภิบาลอาหารมาตรการ
ค่ะ
COVID Free Setting
ค่ะ
รวมทั้งมาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศหรือ HAS ครับผม
ค่ะ
ในร้านคาเฟ่เปิดใหม่แห่งนี้ครับพี่อิ๋ม
ใช่แล้วค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการให้ความรู้กับผู้ประกอบการในการที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขาภิบาลอาหารนะคะ มาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมสร้างความมั่นใจให้กับผู้มาใช้บริการแล้วก็ประชาชนที่มาเช็คอินกันที่นี่ค่ะ
ว้าวน่าตื่นเต้นมากเลยครับพี่อิ๋มพร้อมหรือยังครับผม
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยครับ
เราเข้ามาถึงร้านณอุบลนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ คุณแม่คะสวัสดี
คุณแม่สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับสวัสดี
เดี๋ยวให้คุณแม่ช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
ะ ได้ค่ะ ค่ะ ดิฉันสุเพ็ญจำปาเทศเป็นข้าราชการครูบำนาญค่ะตอนนี้อายุ
ค่ะ
หกสิบเจ็ด ปีค่ะ
ค่ะ
หลังเกษียณนะคะ ดิฉันก็มาปลูกพืชเศรษฐกิจที่หลังบ้านนะคะซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด
ค่ะ
ห้าไร่สี่สิบตารางวา
โอ้ที่ร้านณอุบลของเราค่ะคุณแม่หลังจากที่เปิดทำการมานี้มีการให้บริการเอ่อกี่ประเภทคะกี่แบบคะ
บริการแรกก็คือทางด้านข้างหน้านะคะ จะเป็นร้านขายของฝากของลูกชายลูกสะใภ้นะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
บริเวณนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟค่ะ โซนที่สองนะคะ
ค่ะ
ร้านกาแฟเนี่ยเป็นกาแฟที่เราคัดพิเศษค่ะ
อือฮึ
คัดพิเศษ ไอ รสชาติก็ คิดว่าดีที่สุดนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็โซนที่สามก็คือเป็น
ค่ะด้านในด้านหลัง
เป็นสวนอาหารนะคะ
ค่ะ
จะร่มรื่นไปด้วยสวนมะพร้าว
อืม
แล้วก็ไม้ไม้ผลต่างๆ
ของคาเฟ่ณอุบลนะครับ ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอ และก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ เราก็ได้สั่งการมาที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ค่ะ
สร้างแก้วตำบลโพไซนะครับซึ่งเป็น
อือฮึ
ผู้รับผิดชอบในระดับตำบลนะฮะมา
ค่ะ
ตรวจเยี่ยมให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการร้านค้านะครับ
อืม
ดูว่าเขาจะมีมาตรการ COVID Free Setting อย่างไรบ้าง แล้วก็มีให้ในคำแนะนำก่อนที่ทางคณะจะมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งท่านก็ เห็นความสำคัญของการป้องกันควบคุมโรคนี้นะฮะ ได้รับการ ความร่วมมือจากผู้มาใช้ มาใช้บริการด้วยนะฮะ จากการที่เรา ดำเนินการ COVID Free Setting เนี่ยผู้ประกอบการพนักงานลูกจ้างในร้านนี่ ก็ได้รับวัคซีนกันทุกคนนะฮะ
ค่ะ
ครบร้อยสองเข็มเป็นทุกคนแล้วนะครับก็เชื่อได้ว่า
อือฮึ
เราจะไม่ใช่เป็นกลุ่มเสี่ยงในที่นี่นะฮะเขาก็ปฏิบัติตามได้ดีนะฮะ
และตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็กำลังให้คำแนะนำในเรื่องของการจัดการด้านสุขาภิบาลอาหาร ทั้งในส่วนของการปรุงประกอบอาหาร อุปกรณ์ในการเสิร์ฟ เพื่อความสะอาดและปลอดภัยสำหรับลูกค้าค่ะ
ครับวันนี้นะครับทางศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานี และร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานสาธารณสุขอำเภอพิบูลมังสาหาร ได้ร่วมกันลงมาตรวจเยี่ยมนะครับ การ ดำเนินการตามมาตรการ COVID Free Setting ของร้านหน้าอุบลคาเฟ่ ทั้งนี้ก็ได้มีการให้คำแนะนำในการดำเนินการตามมาตรการ COVID Free Setting และก็มาตรการด้านสุขาภิบาลอาหาร เพื่อให้ทางร้านยกระดับสู่ร้านอาหาร ที่ได้มาตรฐาน Clean Food Good Taste Plus ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็หลังจากที่พวกเรานะคะได้มาติดตามเยี่ยมเสริมพลังนะคะในเรื่องของการกำกับตามมาตรการ COVID Free Setting นะคะก็เลยอยากจะสัมภาษณ์คุณเดียค่ะว่าหลังจากที่ได้รับคำแนะนำแล้วเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะก็ อ่าหลายส่วนเราก็อ่าปฏิบัติตามมาตรการก็ก็ผ่านแล้ว แต่ว่าก็ยังมีบางส่วนที่อาจจะต้องปรับปรุงอยู่ก็เดี๋ยวทางร้านจะรีบดำเนินการปรับปรุงแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องอย่างเร็วที่สุดค่ะ
โอ้ค่ะยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ
ค่ะ อยากฝากอ่าถึง อ่าประชาชนเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆชาวจังหวัดอุบลแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ
ค่ะ
ก็เชิญมาอ่าเที่ยวที่ร้านณอุบลของฝากแล้วก็คาเฟ่ของเรานะคะ ก็ตรงนี้ก็อ่าเป็นบรรยากาศบ้านๆเป็นบรรยากาศบ้านสวนคุณตาคุณยายอยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวมาชมกันนะคะ
สำหรับรายการอนามัยเช็คอินนะครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ไว้เจอกันกับพวกเราสองคนนะครับ
ใช่แล้วค่ะใน
ในอีพีหน้านะครับ
อี พีหน้าค่ะ ติดตามกันนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย เช็คอิน เย้